ข่าวดี ครม.ไฟเขียวแล้ว จ่ายเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาท บิ๊กตู่ลั่นจะดูแลเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดโควิด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้เห็นชอบโครงการส่งเสริม และสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หรืออสส ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นค่าตอบแทนให้แก่อสม.และอสส รวมจำนวนไม่เกิน หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนต่อเดือน ระยะเวลา เจ็ด เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงินไม่เกิน สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้จะจ่ายให้กับอสม.และอสส รายละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ระยะเวลาการจ่ายเงินแบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมจำนวน สองพัน บาท และช่วงที่สอง เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยในที่ประชุมครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ก็ได้ย้ำว่าการช่วยเหลืออสม.และอสส ครั้งนี้เป็นการอนุมัติเพียงรอบแรก แต่จะยังดูแลต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่โควิด สิบเก้า ยังไม่หยุดระบาด โดยจะมีการพิจารณาต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นขอให้อสม.และอสส สบายใจได้ว่า นายกรัฐมนตรีรัฐบาลจะดูแลอย่างดีที่สุด เหมือนที่อสม.และอสส ดูแลคนไทย ในส่วนของการจ่ายเงิน นายกได้เร่งรัดให้มีการจ่ายเงินให้เร็วที่สุด โดยจะแบ่งการจ่ายเงินออกเป็นสองช่วง ก็คือเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน จะจ่ายรวดเดียว สี่ เดือน จำนวน สองพัน บาทต่อคน ส่วนเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน ก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้เป็นรายเดือน อย่างไรก็ตามเหตุผลที่ให้ เจ็ด เดือน เพื่อเป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับบุคลากรสาธารณสุขอื่นๆ ตามหนังสือกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติ เกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินพิเศษสำหรับบุคลากรสาธารณสุข ให้ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ